ครับตัวนี้ก็จะมา test ตัวลูกดอก 8 มิลนะครับ ก็ใช้สำหรับงานหนูนะครับ test กับตัว Alligator 2 นะครับ ถ้านาๆท่านไหนที่ใช้หน้าไม้ตัวแรงกว่านี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวให้นภูมิ test ให้ดูนะครับนภูมิขอดูตัวลูกดอกนะครับ เป็นลูกดอกงานหนู 8 มิลตัวนี้นะครับ ยาว 45 เซนนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 50 กรัมนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับตัว Alligator 2 นะครับ ตัว Cobra นะครับ ใส่ได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็อย่าลืมทำการกด save ให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป้าอยู่ด้านนู้นนะครับระยะก็ประมาณสัก 3 เมตรนะครับ ก็จะยิงไปจากฝั่งนี้นะ โอเคครับ ก็ตามนี้นะครับนะ ระยะทำการนะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 3 เมตรนะครับ ที่เทสให้ดูนะครับ ถ้างานหนูก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกดอก 8 มิลนะครับ